เพราะผู้ที่เดือดร้อนในวันนี้ก็คือครูรวมไปถึงครูที่บางท่านเนี่ยเกษียณอายุแล้วแต่ยังติดชื่อว่าเป็นผู้ค้ำประกันอยู่วันนี้ต้องนอนปวดไมเกรนอยู่บ้าน จะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ยังต้องมาเป็นหนี้แทนที่จะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสงบวันนี้ต้องนอนป่วย นะครับต้องเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่า พบว่าตัวเองยังต้องเป็นหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกัน นะครับ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะครับ มันยังมีอีกเหตุการณ์นึงครับที่ผมคงต้องรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบก็คือว่า มันสร้างความเดือดร้อนนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ค้ำประกันแต่ปรากฏว่า วันนี้ผู้ค้ำประกันเองเนี่ยถูกกีดกันธุรกรรมกับสหกรณ์ ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้สามัญไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ฉอฉอหรือเงินกู้ฉุกเฉิน สหกรณ์ไม่ให้กู้แล้วครับ ตัวผู้ค้ำไม่เท่าไหร่แต่วันนี้มันกระทบชิ่งไปถึง ผู้ที่ค้ำประกันให้กับผู้ค้ำประกันรายนี้ นะครับซึ่งกลายเป็นบุคคลที่3หรือบุคคลภายนอกวันนี้ถูกสหกรณ์กีดกัน นะครับไม่ให้กู้เงินสามัญไม่ให้กู้เงินฉุกเฉินกับสหกรณ์ครูเลย กลายเป็นว่าการใช้อำนาจในส่วนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการลุกแก่อำนาจหรือไม่อย่างไรหรือเป็นระเบียบของสหกรณ์ครูนะครับแต่ ครูที่มาร้องเรียนกับผมที่ก็ยืนยันว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ก็มีการหักเงินนะครับ ฌาปนกิจหรือเงินชปคเนี่ยไปชำระหนี้ เสียก่อนเหลือเท่าไหร่จึงปันให้กับทายาทแต่วันนี้พอไม่เกิดเหตุการณ์พอกลายเป็นเหตุการณ์กลับกลายเป็นว่าครูที่ไปค้ำประกันถูกดำเนินคดีครูที่ไปค้ำประกันถูกกีดกัน จากเงินกู้ทุกช่องทางจากสหกรณ์และยังกระทบชิ่งไปถึงผู้ที่เป็นผู้ค้ำประกันให้กับครูที่เป็นผู้ค้ำประกันอีกทอดหนึ่งทอดต่อๆไปกลายเป็นว่ามันกระทบไปถึงบุคคลที่3ด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้อย่างไรมันละเมิดไปถึงบุคคลที่3เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับผมขออนุญาต นะครับก่อนที่จะปิดท้ายการแถลงข่าวในวันนี้นะครับอยากจะตั้งข้อสังเกตไปยังประธานสหกรณ์ภูเก็ตนะครับว่าประธานสหกรณ์ครูนะครับว่า 1. เหตุใดท่านจึงไม่หักเงินชปคไว้ชำระหนี้ให้แก่สหกรณ์ก่อนที่จะปันเงินให้กับทายาทนะครับ 2. การใช้อำนาจในการกีดกันธุรกรรมของผู้ค้ำประกันรวมถึงผู้ค้ำประกันของผู้ค้ำประกัน ท่านอาศัยอำนาจใด นะครับ แล้วผมก็อยากจะฝากนะครับไปยังพี่น้องสื่อมวลชนว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์เหมือนที่เพิ่งเกิดเมื่อสักไม่กี่วันมานี้เลยครับที่บุรีรัมย์เกิดเหตุการณ์อัตวิบากกรรม ครูได้เขียนจดหมายออกมาระบายความในใจว่า นอกจากจะต้องทุ่มเทกับการเรียนการสอนแล้วนะครับ ยังต้อง ประสบปัญหาเป็นหนี้สิน นะครับท้ายกระทำอัตวิบากกรรม นะครับแทนที่เราจะได้บุคลากรนะครับเพื่อ มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเยาวชนของเรากลับกลายว่าเราต้องสูญเสียคนดีๆคนเก่งๆไปเพราะ ระบบ หรือเพราะความไม่ยุติธรรมของระบบหรือระเบียบนะครับหรือแนวปฏิบัติ นะครับของสหกรณ์ครูนะครับผมอยากฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ